ไว้วางใจนะครับเรากลับเข้ามาในสภา ความเคลื่อนไหวในสภานั้นก็เดิมทีคาดว่าการประชุมประชุมแล้วก็มีการประท้วงกันเป็นระยะ อาจจะทำให้ไม่ทันหรือไม่ประการใดแต่สุดท้ายปิดการอภิปรายไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ในระหว่างวันเนี่ยก็จะเป็นประเด็นตั้งแต่กรณีเรื่องจำนำข้าวนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ไล่เลียงไปจนกระทั่งถึงช่วงของการประท้วงเมื่อคุณยิ่งลักษณ์มอบหมายให้คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รัฐมนตรีพาณิชย์ลุกขึ้นชี้แจงแทน ก็ปรากฏว่ามีการประท้วงกันวุ่นวายไปช่วงหนึ่ง ขณะที่ช่วงอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงระหว่างคุณสิริโชคโสภากับคุณณัฐวุฒิสายเกลือเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ คือตัวคุณสิริโชคอภิปรายพาดพิงถึงคุณณัฐวุฒินะคะ บอกว่ามีหลักฐานการแจ้งความที่โรงพักบางพลัดเมื่อ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ห้าหก เกี่ยวกับบริษัทมอม้าจำหน่ายปุ๋ย ซึ่งมีนางเอ ซึ่งคุณสิริโชคบอกว่าเป็นนามสมมุติเนี่ยนะคะ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายการตลาด บริษัทมอม้ามอบหมายให้นางเอไปทำทุกวิถีทาง ให้ได้งานขายปุ๋ยเคมียาปราบศัตรูพืชในกระทรวงเกษตร แล้วก็มอบเงินให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งเป็นผู้มีอำนาจเพื่อไปซื้อบ้านและที่ดินเป็นการตอบแทนบ้านหลังนี้คุณสิริโชคอ้างอิงว่าอยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐศิริย่านสนามบินน้ำ แล้วก็บอกเลขที่บ้านด้วย บอกที่น่าแปลกใจบ้านใกล้ๆกันเป็นบ้านของคุณณัฐวุฒิโดยใช้ชื่อภรรยาเป็นเจ้าของ ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็บอกว่าเป็นที่มาที่ไปใครขายให้ใครเนี่ยนะคะ คุณสิริโชคบอกว่าตรวจสอบพบว่า คุณเพ็ญแข มีบ้านอยู่ในเขตราชบูรณะ กรุงเทพมหานครกับนายสมหวังเลขานุการรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์และก่อนหน้านี้ก็เป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยเกษตรของคุณณัฐวุฒิด้วยเลยเดินทางไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าทำไมมันถึงมีชื่ออยู่ในโฉนด
อืม
คุณณัฐวุฒิก็เลยลุกขึ้นชี้แจงค่ะ
ครับคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ชี้แจงว่า
บอกกรณีบ้านที่มีการกล่าวหาว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่ทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นของใครมาก่อนหรอกจนกระทั่งปลายปีห้าห้าเนี่ยถึงทราบว่าเป็นชื่อของคุณเพ็ญแขที่มาซื้อเอาไว้
ให้สังคมเชื่อให้ได้ ว่า ผมมีการไปทุจริตประพฤติมิชอบ
ยอมรับว่าตนเองกับนายสมหวังสามีของคุณเพ็ญแขเนี่ยมีความสนิทสนมกันส่วนกรณีที่คุณเพ็ญแขซื้อบ้านหลังนี้เนี่ย
ไปเรียกรับผลประโยชน์บริษัทเอกชนเขา ผมไม่เคยเจรจาผลประโยชน์
คุณณัฐวุฒิบอกขอพูดด้วยความสัตย์จริงว่าตนไม่ทราบทั้งในขั้นตอนการซื้อและการโอนส่วนที่มีการโยงถึงภรรยาของคุณณัฐวุฒิว่ามีการเอาเงินมาจากบริษัทแห่งหนึ่งมาซื้อบ้านมีการแลกผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่ทางการเมือง
ใดๆกับบริษัทดังกล่าว ท่านไปหามาสิครับ ว่ามันมีงานไหนบ้าง ที่ผมไปคุยกับบริษัทดังกล่าวแล้วตั้งภาพกันแล้ว แล้วมันไม่จบถ้ามันมีงานมีโครงการไม่จบกับบริษัทนี้
คุณณัฐวุฒิบอกยืนยันไม่เคยใช้หน้าที่เพื่อเอื้อประโยชน์ใดๆกับใครถ้ามีหลักฐานว่าเอื้อประโยชน์ให้กับผู้อื่นพร้อมจะลาออกจากสสและเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตให้เอาหลักฐานมาเป็นเดิมพันพร้อมจะสู้ในศาล
อ่ะไปฟังทั้งคุณสิริโชคและคุณณัฐวุฒินะครับ พร้อมๆกันเลยนะฮะเชิญฮะ
ดีก็คงไม่มาติดต่อเพื่อจะจ่ายเงินใต้โต๊ะหรอกครับเขาต้องเป็นคนที่ไม่ดีสิครับเขาถึงมีประวัติที่ไม่ดีไงครับ แล้วท่านรัฐมนตรีก็ยอมรับสารภาพกลางสภาครับว่าเคยเจอผู้หญิงคนนี้ เคยคบมาหาสู่กันผมก็รู้ว่าความหมายนั้นคืออะไรนะครับ จนสุดท้ายบอกว่าสังเกตพฤติกรรมแปลกๆครับ เขายอมรับสารภาพกลางสภาไปแล้วครับ ว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้มีตัวตนจริง เคยคบมาหาสู่กัน แต่ตอนหลังออกตัวครับแล้วทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดครับ ผมก็พูดชัดเจนไม่รู้ว่าท่านฟังหรือเปล่าหรือว่าตกใจครับ ผมพูดชัดเจนมาตลอดครับ ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยครับ และรสนิยมผมครับไม่เกี่ยวพันไปถึงภรรยาท่านหรอกครับคนละรสนิยมกันครับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาดูถูกผมเลยครับ ผมเลือกครับที่จะคบใครครับ ท่านอาจจะชอบบางท่านแต่ผมไม่ชอบสิ่งที่ท่านชอบหรอกครับ เพราะเราบางคนละอุดมการณ์กันครับ ผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า จะมาพยายามดิสเครดิตนะครับเล่าเรื่องตลกต่างๆนานาอย่ามาเล่าเลยครับเราดูบนเนื้อหาสาระข้อเท็จจริงครับ และผมเรียนท่านประธานว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ย หรืออำมาตย์เต้นเนี่ยคงจะไม่ได้อ่านข้อบังคับครับ เวลาเราถกเถียงกันในสภาท่านจะฟ้องผมได้ยังไงครับเรามีเอกสิทธิ์กันครับระหว่างเราสองคนท่านตกใจถึงขั้นขู่จะฟ้องผมเลยครับท่านประธานครับชีวิตผมนี่ผมไม่กลัวการถูกฟ้องหรอกครับอย่ามาขู่ผมเลยครับ ไอ้ที่พยายามมาปล้าพยายามมาขู่เนี่ยก็งานมันไม่เกิดนะครับ หลายๆโครงการที่มันมีปัญหามีการเบี้ยวกันก็แบบนี้ไงครับ มันถึงร้องกันไงครับ ถ้าไม่เบี้ยวจ่ายกันตรงให้งานกันมันก็จะมีใครมาร้องอะครับ เพราะฉะนั้นโปรดนะครับเอาคำพูดที่มาท้าทายถ้าเจอผมอย่างนั้นอย่างนี้ผมยอมลาออก ยังไม่เข็ดอีกเหรอครับ แพ้เลือกตั้งกทมเพราะคำสาบานของท่านยังไม่เข็ดอีกเหรอครับ เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าผมยืนยันข้อเท็จจริงตามเอกสารที่มีแล้วเอกสารที่ผมศึกษามาอย่างรอบคอบครับ และผมเรียนท่านประธานครับว่า บ้านของคุณณัฐวุฒิเนี่ย ท่านคงสำคัญตัวผิดแล้วครับคิดว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์มวยหลักรู้จักกันทั้งโลก ขอโทษทีครับ เพื่อนผมยังไม่รู้จักท่านเลยครับ อย่าสำคัญตัวเองผิดเลยครับ
จากผลประโยชน์ใดๆ กับบริษัทดังกล่าว ท่านไปหามาสิครับ ว่ามันมีงานไหนบ้าง ที่ผมไปคุยกับบริษัทดังกล่าวแล้วตั้งท่ากันแล้ว แล้วมันไม่จบถ้ามันมีงานมีโครงการเนี่ยไม่จบกับบริษัทนี้ก็จะต้องมีบริษัทอื่นรับงานต่อฮะ มันมีไหมครับ แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าเขาซื้อกันเดือนธันวาคมปีห้าห้า ผมได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีในการปรับครม.ย้ายจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาตั้งแต่เดือนตุลาคม แล้วมาเดือนธันวาคมนี่ผมอยู่กระทรวงพาณิชย์แล้ว แล้วท่านยังมาคิดว่า บริษัทเอกชน เขายินดีจะจ่ายผลประโยชน์ให้ผม ในงานที่ผมไม่ได้มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบอีกต่อไปแล้วอย่างนั้นหรือ เพราะถ้ามีการพูดคุยกันเนี่ย มันต้องพูดคุยกันตั้งแต่อยู่กระทรวงเกษตรแล้วครับท่านประธานที่เคารพ เพราะผมเพิ่งมากระทรวงพาณิชย์ ได้ไม่กี่วันเดือนเศษๆมันจะมีฤทธิ์เดชหาประโยชน์อะไรใดๆคนที่เขาอยู่กันมานานๆเขาก็ยังทำงานตรงไปตรงมา แล้วหน่วยงานที่ผมได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลที่กระทรวงพาณิชย์ คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าทำหน้าที่จดทะเบียนตั้งบริษัทเลิกบริษัท กรมทรัพย์สินทางปัญญาดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาทะเบียนการค้า มันจะหาประโยชน์ไหน เอาไปล่อตาล่อใจภาคเอกชน จนเขาถึงกับต้องควักกระเป๋าก้อนใหญ่ๆให้แหละครับท่านประธานครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ ว่านอกจาก ให้ท่านไปหา มาว่าบริษัทนี้ เคยได้งานอะไรในเครือข่ายอำนาจหน้าที่ของผม ของรัฐบาลหรือไม่แล้วเนี่ย ไปหาเพิ่มเถอะครับ ว่าบริษัทนี้เคยมาตกลงเคยจ่อเคยคั่ว งานโครงการใดๆที่เป็นผลประโยชน์ของรัฐ ในช่วงเวลาที่ผมรับผิดชอบ อำนาจหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีหรือไม่ ชัดๆอย่างนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนตัดสินใจได้ครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ จากนั้นนะครับก็ยังเป็นการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องโครงการของ East Water นะครับแล้วก็โยงใยไปถึงเรื่องของกรณีการเข้ามาบริหารจัดการน้ำ
ค่ะ
สามแสนห้าหมื่น ล้าน จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นชี้แจงก่อนที่ตัวแทนของฝ่ายค้านจะอภิปรายสรุปญัตติเนี่ยนะครับ ไปฟังช่วงนายกรัฐมนตรีชี้แจงซึ่งก็จะมีบางช่วงที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลุกขึ้นมาชี้แจงด้วยนะครับเชิญนะ
ก็ต้องเรียนว่าไม่ได้ลอยตัวเหนือปัญหาแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็การผลักดันปัญหาต่างๆในการพัฒนาก็ได้มีการผลักดันแก้ปัญหาต่างๆให้เป็นไปตามนโยบายนะคะ และ การทำงานของรัฐบาลนะคะก็เรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ารัฐบาลนั้นนะคะเน้นการทำงานแบบบูรณาการ สิ่งที่ผู้อภิปรายได้มีการอภิปรายต่างๆนั้นดิฉันก็เชื่อว่าในหลายๆประเด็นค่ะแม้ว่าจะเป็นการอภิปรายในประเด็นส่วนตัวหรือประเด็นต่างๆนานาแล้วมีการประกอบด้วยการจินตนาการต่างๆก็ขอเรียนยืนยันว่า ไม่ได้เป็นตามที่กล่าวหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจงใจเจตนาในการที่จะวางแผนต่างๆเพื่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันค่ะก็เรียนว่าทุกขั้นตอนค่ะเรามีการเข้มงวดเรามีการปฏิบัติตามคำแนะนำของปปช เรามีการเน้นย้ำในระดับนโยบายไปสู่ระดับปฏิบัติการให้มีการตรวจสอบต่างๆในทุกๆทุกๆนโยบายถ้าหากว่านโยบายต่างๆมีปัญหา ก็พร้อมในการที่จะตรวจสอบและแก้และถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดก็ต้องลงโทษตามขั้นตอนเช่นกันค่ะและเป็นไปไม่ได้ค่ะที่ผู้ที่ ถือนโยบายนี้จะทำผิดซะเองค่ะ และยังมีประเด็นที่กล่าวว่าดิฉัน หลอกพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายค่ะเรียนยืนยันค่ะว่าประเด็นนี้ไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่า รถไฟเร็วสูงกรุงเทพหนองคายนั้นได้บรรจุไว้ในร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศอยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นในส่วนนี้มีชัดเจนแล้วนะคะสำหรับประเด็นข้อกล่าวหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะคะกดิฉันก็เรียนยืนยันค่ะว่าท่านท่านรองนายกและผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะคะก็เรียนว่านโยบายรับจำนำข้าวนั้นเป็นนโยบายที่ดีค่ะและมีเจตนารมณ์ที่จะยกระดับรายได้ของเกษตรกรนะคะไม่ได้มีการทุจริตไม่มีได้มีการทุจริตในระดับนโยบายแต่ใดๆค่ะ อย่างที่ได้มีหลายๆท่านได้จินตนาการไปนะคะก็เรียนยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะข้อเสนอที่สร้างสรรค์นั้นดิฉันก็จะรับไปในการที่จะนำไปใช้เพื่อประโยชน์ในส่วนของการบริหารประเทศต่อไป แล้วก็เรียนว่าเรียนยืนยันว่าในฐานะที่สภาแห่งนี้เป็นหนึ่งในเสาหลักที่ถูกต้องในการที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและเป็นไปตามระบอบและวิธีทางของประชาธิปไตยค่ะขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านบอกว่าไม่มีท่านนายกบอกมีมันก็จบนะฮะ
จินตนาการ แต่ผมต้องการชี้แจงสั้นๆนะครับว่าพวกกระผมอภิปรายเนี่ยมีเอกสารหลักฐาน ตัวเลข มีหลัก แล้วก็เอามาให้ท่านดู ท่านจะไม่ตอบ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับ แต่ไม่ใช่ที่พวกผมจินตนาการ จินตนาการต้องเช่น รถไฟกรุงเทพโคราชกับรถไฟกรุงเทพหนองคายใช้เงินเท่ากัน อย่างนี้จินตนาการครับ
เชิญ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ และก็เป็นช่วงของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับประธานวิปฝ่ายค้านอภิปรายสรุปนะครับเดี๋ยวมาฟังกันสรุปญัตติจากคุณจุรินทร์เคารพธงชาติแล้วเดี๋ยวกลับมาเลยครับ